สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาว ลัคนาราศีพฤษภ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าชาวพฤษภ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณนะคะมาสถิตภพปัตตนินะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ก็คือดาวตัวแทนความรักด้วย ซึ่งบ่งบอกว่าภพเนี้ยมันเป็นภพพินทุบาทนะคะ ศุกร์เจ็ดเนี่ยพินทุบาทนะคะอยู่แล้วก็ เอ่อช่วงปลายเดือนช่วงยี่สิบสี่ตุลาไปแล้ว ดาวพุธนะคะ ดาวพุธก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ นะคะ ดาวพุธก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วย อ่าจะมองในมุมมองว่าใครที่มีปัญหาความรักก็ระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่ง ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ใครที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังมากๆ ส่วนคนที่มีคู่รักครอบครัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวาร ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับคู่นะคะ อ่า ตรงนี้คู่รักครอบครัวนะ ส่วน อ่าชาวโสด ชาวโสดก็อาจจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะ อ่า มีดาวเกตมาอยู่ร่วมบางท่านก็ได้พบพบรักคู่ไกลได้ คนทางไกลได้นะคะ หรืออารมณ์ว่าอารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะได้พบคู่แปลกๆ คนแปลกๆ คนมีตำหนิอย่างเงี้ย อ่า หรืออารมณ์เด็กกว่าก็ได้ แต่ถ้าใครพบเด็ก ใครพบเด็กก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะหลงเด็กได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็บางท่านก็อาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งเขาเรียกว่าคู่เก่าคู่แก่ คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าแก่ ได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรัก สิบห้า วันนี้ การเปิดทำนายไพ่ยิปซีนะคะ อาจจะไม่ตรงกับบางท่าน เพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ ไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะมีโอกาสเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้า เดินทางไกลได้นะคะ ตรงนี้ หรือคุณอาจจะกำลังรอคอยงาน งานที่คุณติดต่อ นะคะ งานที่คุณติดต่อ หรือคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจกับทางไกล การค้าต่างถิ่นแดนไกล ทางไกลตรงนี้คืออะไรใดๆก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสมากๆในธุรกิจตรงนั้น หรือคุณอาจจะกำลังร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครอยู่ก็ได้นะคะ อ่า ส่วนชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะมีโชคในเรื่องของอะไรเอ่ย เงินปันผลนู่นนี่นั่นนะคะ บางท่านก็รออยู่นะ บางท่านก็รอเงินพิเศษ รอเงินปันผลนะคะ อ่า ส่วนชาวพฤษภบางทีบางครั้งบางคราว นะคะ บางทีบางครั้งบางคราวเนี่ยจะมองในมุมมองว่าภายในครอบครัว ก็จะเป็นไปใน ระวังสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องได้ไหมก็ได้ หรืออาจจะมีในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะคะ ต่างๆนานาได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า อืมอยากจะเที่ยวอยากจะพักผ่อนไหมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไหมอันนั้นก็ได้นะคะ ส่วนบางท่านจะมีโชคในศาสตร์ได้ทรัพย์เก่าๆนะเท่าที่เห็น นะคะบางท่านก็จะได้โชคทรัพย์เก่าๆหรือมีการจัดการเอกสารไปเกี่ยวข้องกับอะไรทรัพย์สิน นะคะทรัพย์สินตรงนี้เกิดขึ้นได้ อ่าส่วนนอกนั้นก็น่าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ สายงานนะคะเรื่องของสายงานค่ะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสายงานก็จะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะโชคใหญ่มาเนี่ยตัวเอง บางท่านอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากทรัพย์สินที่ทางที่ดินหรือบางท่านก็อยากจะมีในเรื่องของการเคลียร์จัดการที่ทางที่ดินเอกสารหรือบางท่านนะคะก็หมายถึงเป็นการได้ขายที่เก่าอารมณ์ประมาณนั้นได้บางท่านที่เก่าที่อยู่ไกลเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเดินทางไปดูแลบางท่านก็อยากจะขายอันนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆคนรู้จักเก่าๆนะคะในเรื่องของช่องทางการงานคุณจะมีโอกาสนะคะตรงนี้ ส่วน โชคมานะคะอันนี้บอกไปแล้วเนาะในเรื่องของโชค ส่วนในเรื่องของชาวพฤษภในหลายท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงช่องทางงานการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างการอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ทั้งนั้นนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่ว่าเราอาจจะมีอะไรในใจในใจที่เราอยากจะทำ นะเราอาจจะมีเป้าหมายที่เราอยากต้องการความสำเร็จนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น โอกาสก็จะมาเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักระมัดระวังมากๆเลยค่ะ นะคะดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์อืมจะมองในมุมมองแบบนี้นะ นะคะจะมองในมุมมองว่าความรักเนี่ย ไม่ค่อยจะแจ่มใสเลยนะคะระวังอารมณ์ปะทะคารมปัญหาการสื่อสารต่างๆนานา นะคะที่มัน หรืออารมณ์ประมาณว่า ตรงนี้ถ้าจะมองอ่ะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะบางทีพูดอะไรออกไปอ่ะ อาจจะมองว่าแรงนะคะมองว่าแรงจนอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะชาวพฤษภนะ ส่วนช่วงนี้ชาวพฤษภในบางท่านนะคะในบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่า มันอะคุณกับคนกับแฟนคุณที่มีปัญหาบางท่านมีปัญหาแล้ว อาจจะต้องมีการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันหรืออะไรที่มันเป็นพัฒนาการต่อกันนะคะบางท่านที่ห่างแล้วจะเป็นแบบนี้ ส่วนในบางเคสนะคะที่กำลังเกิดเรื่อง จะมองว่าคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างแล้วล่ะว่าเขามีทางเลือกอื่น นะอ่า คุณก็อาจจะกำลังคิดก็ได้อยู่ในเรื่องของจังหวะการกลับมาคิดก็ได้หรือตัวเองก็จะรู้สึกได้ว่าในเมื่อเขามีทางเลือกอื่นแล้วทำไมเราไม่ปล่อยไปล่ะอารมณ์ประมาณนั้นได้หมดหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อเขามีทางเลือกอื่นแล้วถ้าเขาย้อนกลับมานะคะคุณจะต้องการไหมนั่นคือความคิดของคุณหรือคุณจะรู้สึกว่าการย้อนกลับมาของเขา บางครั้งบางคราวมันก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับคุณเพราะว่าบางท่านก็รู้สึกได้ว่าการย้อนกลับมาปัญหาก็ไม่ได้ ปัญหาหรือความทุกข์เก่าๆมันก็จะเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้คลี่คลายไปไหนอันนั้นก็เกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภ ส่วนในบางเคสก็เงียบหายเข้ากลีบเมฆไปเลยก็มีนะคะตรงนี้มันเป็นการเงียบหายการเงียบหายเป็นเพราะอะไรการสื่อสารการแสดงอารมณ์การปะทะคารมต่างๆนานาหรือการผิดใจกันต่างๆนานาได้เป็นการเงียบหายนะคะหรือคุณจะรู้สึกว่าเออเขากำลังเริ่มต้น ชีวิตของเขาอาจจะไปได้ดีก็ได้หรือคุณหรือคุณจะรู้สึกว่าอ่ะเขาอยากจะมีทางเลือกอื่นที่เขาคิดว่าทางเลือกอื่นมันมีอะไรที่ส่งเสริมกันก็ได้ค่ะนะคะส่วนคนที่กำลังมีปัญหาต่อกันอยู่นั้นคุณจะรู้สึกเลยแหละว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันแย่มากๆแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะเลาะหรือเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีปัญหาเกิดเรื่อง มันทำให้คุณล้ามันทำให้คุณรู้สึกว่า เรียกว่าไงดีอะ ล้า เอ่อหมดกำลังใจ บางท่านก็ท้อแท้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มีปัญหาแต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่ในใจว่าเขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างนั่นคือความหวังในใจ ทีนี้มาดูกันค่ะ ฝั่งเขานะคะ ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ โอ้ เขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ในใจนะ คุณกับเขาในเรื่องของพฤตินัยอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันไม่พัฒนากันหรือเปล่า หรือเขาอาจจะรู้สึกถึงความจืดจางตัวเขาเองเขาอาจจะเริ่มถึงรู้สึกถึงความหมดใจเขาเริ่มรู้สึกว่าไอ้ความสุขในอดีตหรือความสัมพันธ์ในอดีต นะคะมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะมันเปลี่ยนแปลงไป หรืออารมณ์ประมาณว่า ถ้าเขากับคุณมันไม่ได้ส่งเสริมกันบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะรู้สึกอยากจะไปสร้างอนาคตกับคนอื่นนะคะ คนอื่นตรงนี้คือใครก็ได้เป็นคนอื่นค่ะ ชาวพฤษภ กิ๊กกัก คนมีตำหนิเขาอาจจะไปพัวพันใครก็ได้และและเขาอาจจะไปพัวพันคนมีตำหนิก็ได้หรือไปพัวพันคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของก็ได้ นะคะตรงนี้แต่จะมองว่าเขามีความหวังกับทางที่เขาเลือกเขามีความหวังกับการเปลี่ยนแปลงหรือเขามีความหวังที่ว่าอาจจะไปสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมีผลประโยชน์อะไรกับบางสิ่งบางอย่างกับทางเลือกใหม่ นะคะตรงนี้ แต่ถ้ากับคุณกับเขากำลังมีปัญหาอยู่ล่ะ เรามองว่าเขาไม่ไม่คิดจะ แก้ไขอ่ะ จะมองว่ายังไงก็ไม่น่าจะคิดแก้ไขกลับคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขาทบทวนแล้วล่ะว่า ความรักที่มันจะไปต่อทำไมมัน เขาเรียกว่าหมดกระจิตหมดกระใจตรงนี้ นะคะคนคนนี้ค่อนข้างจะรักตัวเองนะ ค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คนของคุณที่มีคนอื่นเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาให้ค่ากับคนอื่นมากมายเลย นะคะเพื่ออนาคตของเขาเขาตอบมาให้แบบนี้ เพื่ออนาคตของเขา เขาให้ค่าอยู่ ก็เลยมองในมุมมองว่าเขาน่าจะมีใครอยู่ บางท่านน่ะเขาคิดว่าคุณไม่รู้เรื่องหรอก เป็นอาจเป็นการแอบคบกันก็ได้นะคะอาจแอบคบกันปกปิดปิดบังกันแต่เรามองว่าคุณรู้เรื่อง เหนื่อยกลับมาทบทวนแล้วว่ามันเหนื่อย กลับมาทบทวนแล้วมันล้ากลับมาทบทวนแล้วว่า มันรู้สึกว่ามันอยากจะไม่อยากจะรู้สึกไม่อยากจะรู้สาไม่อยากจะไปรับรู้เรื่องราวของเขาละอารมณ์ประมาณนั้น นะคะนั่นคือบางท่าน หรือบางท่านรู้แล้วแหละว่าเขาอ่ะมีคนอื่นปกปิดปิดบังกับคุณมันก็เลยยิ่งทำให้คุณต้องกลับมาทบทวนอยู่เลยว่า ความรักครั้งนี้นะคะคุณจะตัดสินใจบางท่านตัดสินใจมุฟออนทางใครทางมัน นะคะส่วนบางเคสนะคะบางเคสจะมีในรูปแบบแบบว่า มันเหมือนกับ ต่างคนต่างอยู่อ่ะมันเหมือนกับต่างคนต่างแยกทางแล้วแต่ทำไมมันยังมีพันธนาการอะไรร่วมกันอยู่นะคะตรงนี้นะส่วนในบางท่านเป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ย่อมหมายถึงว่าอ่ะคุณรู้แล้วว่าเขามีทางเลือกใหม่คุณรู้แล้วเขาแบ่งปันคุณรู้แล้วว่าเขาปันใจคุณก็ต้องกลับมาทบทวนค่ะว่าความรักครั้งนี้ในเมื่อเขามีทางเลือกใหม่ตัวเอง เรามองว่าตัวตนของคุณเองคุณก็ต้องคิดอะว่าอ่ะ เชิญเถอะฉันพอแล้วฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น ส่วนตัวเองคุณก็อาจจะ คิดว่าอะไรจะเกิดไม่เป็นไรมันก็หนักมาแล้วที่หนักมาแล้วที่หนักที่หนักที่สุดเราก็เจอมาในชีวิตแล้วต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเรามองว่าคุณก็ไม่ได้สนอะไรละนะคะอารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณแบบนี้นะ ใครที่กำลังทุกข์เนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง นะคะแล้วก็เพื่อทบทวน พบทบทวนสิ่งที่เป็นไปและทบทวนในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือตัดสินใจที่ตัวเองกำลังจะเริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็บางท่านน่ะ คู่ไกล บางท่านมีคู่ไกล ก็อาจจะรู้สึกว่าความแตกต่างมันเยอะ หรือคุณไม่ได้คู่ไกลแต่คุณกับเขามันมีความแตกต่าง ความคิดอะไรต่างๆนานาก็แตกต่าง นะ ความพยายามในเรื่องของความรักมันก็เลยรู้สึกถึงความเหนื่อย อืม รักทางเลือกค่ะ และเขาหวังมากด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเขาหวังว่าคุณไม่รู้เรื่อง แต่เขาก็ต้องระวังระแวงด้วย ระวังตัวตลอดเวลา ระแวงตลอดเวลา หรือเขาจะแก้ต่างอะไรกับคุณก็ว่ากันไป แต่บางท่านที่ห่างแล้วอ่ะ บางท่านปัญหามันเยอะกว่า ปัญหามันเยอะกว่าการปกปิดล่ะ ก็หมายถึงว่าเขามีทางเลือกใหม่ เขาคิดว่ายังไงทางเลือกใหม่น่าจะมีอะไรส่งเสริมเขาได้ดีด้วยนะคะ อ่า ส่วนในบางเคสเขาก็คาดหวังว่าเขากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลง เขาอาจจะมีเรื่องของการรอคอยการเคลียร์อะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของนิติกรรมในเรื่องของพันธนาการที่มันร่วมกันก็ว่ากันไปนะคะ เขาอาจจะรอเคลียร์อยู่ก็ได้นะคะ หรือเขาพยายามอยากจะเคลียร์ เพื่อตัวเขาเองจะได้ move on แบบสบายๆ อารมณ์ประมาณนั้นได้หมด ใครที่เป็นแฟนกันธรรมดาไม่มีอะไรที่มันเป็นพันธนาการต่อกัน ก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีทางเลือกใหม่แล้ว นะ มีการแบ่งใจ มีการปันใจ มีการคิด ว่าทางเลือกใหม่น่าจะมีอะไรที่ดีส่งเสริมเขาได้ ที่สำคัญคนของคุณตั้งแต่แรกแล้ว คนของคุณเขารักแต่ตัวเอง ให้ค่าแต่ตัวเอง และที่สำคัญเขาอาจจะรู้สึกว่าทางเลือกใหม่น่าจะมีอะไรที่สามารถดูแล support เขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายก็ตามหรือผู้หญิงหรือ หรือคุณเป็นสไตล์พวก เพศเดียวกันก็ตามนะคะ ตรงนี้ อึดอัด มองว่าชาวพฤษภอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ อยากจะลืมเรื่องราวในอดีตแล้วแหละ แต่เขาฟ้องมาแบบนี้ค่ะ เขาฟ้องมาสำหรับคนที่ห่างแล้ว ห่างมาสักพักแล้ว คุณอาจจะใช้ช่วงจังหวะเยียวยาใจ คุณอาจจะใช้ช่วงจังหวะเวลาที่คุณอาจจะลืมลืม อยากจะลืมละ อยากจะเปลี่ยนแปลงละ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตละ คุณยังมีทางเลือก คุณยังมีทางออก คุณยังมีอนาคต นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ แต่สำหรับคู่ที่มีปัญหา ระวังการไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ทำให้คุณตัดสินใจมีทางเลือก หรือทำให้ คุณต้องห่างเหินกับเขา นอกเหนือจากว่าเขาไปมีทางเลือกใหม่แต่คุณก็ต้องห่างเหินอยู่ดีนะคะคุณก็ต้องห่างเหินอยู่ดีหรือบางท่านจะรู้สึกว่า คาดหวังเหรอไม่คาดหวังค่ะ บางคนอ่ะคาดหวังทุกแต่คุณรู้ว่าการคาดหวังเนี่ยมันไม่เป็นผลคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ดีสุดท้ายท้ายสุดมันก็มาบรรจบคำว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเพราะคุณรู้แล้วว่าเขาไปได้ดีหรือเขากำลังมีทางเลือก นะคะมีทางเลือกใหม่อะไรอย่างนั้น นอกเหนือจากว่าบางท่านที่ต้องกลับมาแต่การกลับมาตรงนี้มันเป็นการกลับมาในเรื่องของ การเคลียร์กันบางสิ่งบางอย่างไหม ในเรื่องของปัญหาบางปัญหาที่ยังเป็นพัฒนาการร่วมกันนะคะ มาดูชาวโสดกันค่ะ ว้าว ชาวโสด อาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่มีความแตกต่างนะคะตรงนี้ความแตกต่างอาจจะเป็นความแตกต่างเนื่องด้วยสถานะหรือเรื่องเนื่องด้วยอายุก็ได้ค่ะ นะคะแต่ชาวโสดกำลังจะมีใครเข้ามาแหละรู้สึกว่ากลมเกลียวกลมกลืนด้วยดีแหละ นะคะแต่ถ้าใครมีเด็กเข้ามาชอบอะระวังนะจะหลงหลงคารมเด็กนะคะ มันเป็นการหลงคารมเด็กได้ พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มได้ นะคะตรงนี้ ส่วนบางเคสก็จะได้คนแปลกๆเขาเรียกว่าคนบุญทำกรรมแต่งเก่าๆคู่กรรมเก่า อย่าลืมว่าดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวเกตด้วยดาวเกตนะคะก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นกรรมเก่าๆคู่กรรมคู่คู่บุญธรรมกรรมแต่งดีกว่าอย่าเรียกว่ากรรมนะคะเพราะว่ากรรมบางท่านบอกว่าไม่ดี นะคะมันไม่เกี่ยวหรอกนะคะมันไม่เกี่ยวเขาเรียกว่าคนที่มีบุญธรรมกรรมแต่งร่วมกันกรรมก็คือคนที่มีการกระทำอะไรร่วมกันนะคะตรงนั้นเกิดขึ้นโอเคส่วนบางเคสก็จะได้คนแปลกๆนะคนแปลกๆ คนแปลกๆแบบไหน ยกตัวอย่างให้ฟังเพศที่สามเพศที่สี่มีโอกาสมากๆในเรื่องของความรัก นะคะ เพศที่สามเพศที่สี่เพศที่ห้าว่ากันไป นะคะตรงนี้จะมีโอกาสมากๆในเรื่องของความรักรักที่เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะจะมีโอกาส นะแล้วก็จะมองในมุมมองว่าบางเคสนะคะโอ้ จริงๆค่ะมีโอกาสค่ะนะคะมีโอกาสโดยเฉพาะ เพศทางเลือกต้องใช้คำว่าเพศทางเลือกนะนะคะอ่าส่วนเอาอย่างนี้ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นใครก็ตามคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการการสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่มาในรูปแบบแบบไหนพ่อพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มได้ นะคะตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กกว่าเข้ามาในชีวิตคุณก็ระวังนะคะไปหลงคารมเด็กเท่านั้นเอง ความรักทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นบางท่านกำลังจะไปได้ดีด้วยบางท่านมีเข้ามาคุยแล้วแล้วกำลังจะไปได้ดีไปได้สวยอีกต่างหากนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางท่านอาจมีเข้ามาแล้วบางทีเราก็ต้องการความชัดเจนกับเขามากกว่านี้ก็ได้นะคะบางท่านก็ยังเป็นรักที่ต้องปกปิดปิดบังยังไม่อยากจะแสดง แสดงตัวแสดงตนอันนั้นก็ว่ากันไปแล้วก็บางเคสจะได้พบรักทางไกลบางท่านจะมีโอกาสได้เดินทางแล้วได้พบรักหรือคุณไม่ได้เดินทางแต่คุณได้พบรักทางไกลได้รักออนไลน์ได้นะคะ รักทางไกลรักออนไลน์ รักบุญทำกรรมแต่งเก่าๆแล้วก็มาในรูปแบบแปลกๆ พฤษภ เห็นกุมเห็นธนูเห็นพิจิก โอเค ราศีไม่เกี่ยว กล่าวขึ้นมาลอยๆเฉยๆราศีไหนก็ได้ นะคะเขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่งและที่สำคัญบางท่านก็ได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าๆและบางท่านก็ได้คู่เก่าหวนมานะคะคู่เก่าหวนมาด้วยอารมณ์ประมาณนั้นนะ คนเก่าหวนมาได้ไหมได้คนเก่าที่ไหนก็ได้ที่เคยมีใจกับคุณก็ได้ค่ะคนรู้จักที่เคยมีใจได้ไหมได้หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนมีตำหนิได้ รู้สึกว่าเก่าหวนมานะเนี่ยเพื่อนเก่า เพื่อนสมัยไหนก็ได้ ตรงนี้เกิดขึ้นได้หมด หรือแม้แต่กระทั่งว่าแตกต่างที่สำคัญเขามาขายขนมจีบคุณค่ะเขาอยากจะพัฒนากับคุณนะ เอาง่ายๆอยากจะพัฒนา อยากจะ ไปต่อ อยากจะขอคบอารมณ์ประมาณว่าจะขอคบอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ว้าว ระวังได้กินเด็กนะคะ ทำไมเด็กก็อายุแตกต่างไปเลยนะ แล้วบางท่าน ได้คนไกลค่ะ ชาวพฤษภ จะมีโชคด้วยนะ มาในรูปแบบโชคนะ อ่า ส่วนใครก็ตามที่เพิ่งจบกับความรักนะคะ ตัวเองไม่อยากจะเปิดใจเลยอะ อารมณ์ประมาณนั้นอะใครที่เพิ่งจบกับความรักมาหมาดๆอารมณ์ความคิดของคุณคุณไม่อยากจะเปิดใจเลยหรือมองในมุมดีคุณต้องการอยากจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะตัวเองจะได้ไม่เหงาตัวเองจะได้แฮปปี้ตัวเองจะได้มีความสุข หรือตัวเองจะได้มีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลกันน่ะอารมณ์ประมาณนั้นได้มองในมุมกลับแต่ก็ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมองว่า เป็นจุดเปลี่ยนของชาวพฤษภเช่นกันที่ว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าฉันเคยท้อแท้ห่อเหี่ยวฉันเคยไม่อยากจะสนใจความรักฉันผิดหวังความรักอาจจะทำอะไรให้ทำให้คุณได้รู้สึกกระตุ้นตัวเองว่าอ่ะต่อไปนี้ฉันจะมีความหวังอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักได้ และที่สำคัญช่วงนี้โอกาสความรักก็จะเข้ามาด้วย บางท่านได้คู่รักออนไลน์นะคะ และก็บางเคสก็หมายถึงอะไรล่ะมาจากการเปลี่ยนงานมาจากการทำงานมาจากการติดต่องานธุรกิจกิจการการงานได้ทั้งนั้นและที่สำคัญบางท่านก็ได้เพื่อนเก่าเข้ามานะคะนี่คือประเด็นเพื่อนเก่า แต่ส่วนกิ๊กเก่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะคนรู้จักเก่าๆดีกว่าอย่าเรียกว่าคำว่ากิ๊กเก่าเลยเรียกว่าคนรู้จักเก่าๆส่วนหนึ่งด้วยที่จะเข้ามานะคะส่วนหนึ่งที่จะเข้ามา ก็น่าจะประมาณนี้นะคะถึงเวลาแล้วปลดล็อกถึงเวลาปลดแอกแล้วถึงเวลาที่แบบว่าบางท่านน่ะก่อนหน้านี้หมดจิตหมดใจหมดจริงๆค่ะหมดกระจิตหมดกระใจไม่อยากจะรู้สึกรู้สาไม่อยากจะเริ่มต้นอะไรกับใครเลยอ่ะอยู่ดีๆโอกาสก็มาอยู่ดีทำให้คุณได้รู้สึกว่าอ่ะลองสักครั้งหนึ่งฉันอยากจะมีตัวเลือกฉันอยากจะมี เอ่อการเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆนะคะอันนั้นก็ว่ากันไปมีโอกาสด้วยนะ ความรักมา ชาวพฤษภ ถึงเวลาของคุณแล้วถ้าคุณเชื่อมั่นตัวเองว่าตัวเองยังมีโอกาสมีความรักได้ เพราะฉะนั้น มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณกระปี้กระเป๋าก็ได้คุณกระตุ้นตัวเองก็ได้ทำให้คุณที่คุณมีความเขาเรียกว่ามีความอยากอยากที่อยากจะลองเปิดใจหรืออยากที่จะคุยหรืออยากที่จะคบความรักมาแล้วนะคะและบางท่านได้คู่ด้วยบางท่านอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในลักษณะ อ่าเธอต่อให้มีความแตกต่างกันขนาดไหนคุณก็อาจจะได้คู่ นะคะคู่ที่แตกต่างได้ทั้งนั้น แตกต่างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการการแตกต่างเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ โปรไฟล์แตกต่าง อายุแตกต่าง นะคะเอ่ออะไรที่มันแตกต่างอะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งนั้นเลยอะ โชคใหญ่มาการเปลี่ยนแปลงของคุณคนโสดไม่โสดแล้วแหละถึงเวลาแล้วเปิดใจเปิดนะคะถึงเวลาปล่อยวางเรื่องอดีตได้แล้วถึงเวลาที่บอกเฮ้ยใครท้อแท้ห่อเหี่ยวไม่ต้องท้อแท้ห่อเหี่ยวคุณจะมีใครมากระตุ้นใจคุณให้คุณรู้สึกว่าอืมอยากจะอีกครั้งหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะหรือบางท่านไม่เคยมีแฟนเลยชีวิตนี้ฉันไม่เคยมีแฟนเลยให้ตายเถอะ มีคนเข้ามาจีบคุณโดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่เคยมีแฟน มีคนเข้ามาจีบก็บางครั้งบางคราวก็ เดี๋ยวจะไปหลงคารมเขานะคะอารมณ์ประมาณนั้น แต่เชื่อเถอะว่ารู้สึกว่ามันจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรักนะคะ แค่ว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองมีโอกาสมากๆเพราะบางคนไม่เชื่อมั่นแล้วบางคนหมดศรัทธาแล้วบางคนไม่สนใจกับความรักความรักแล้วนะคะแต่เราก็มองว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ โอเค ทิ้งอดีตซะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาความรักระมัดระวังมากๆนะคะช่วงนี้ นะคะจุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็จุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตบางคนจะเกิดขึ้นเช่นกัน คนโสดแน่นอนอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่ผ่านมาทุกในใจปล่อยวางมันไปมันคืออดีตที่เป็นบทเรียนของเราเท่านั้นเองต่อไปนี้คุณก็จะต้องเริ่มต้นบทเรียนใหม่ หนังสือตำราเล่มใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะฉะนั้นความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นนะคะไม่ต้องสนใจว่าอะไรจะเกิดก็เกิดแค่ว่าคนเราไม่มีใครรู้อนาคตเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ทั้งนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของชาวโสดพฤษภ พฤษภกำลังจะมีรัก สำหรับชาวโสดนะก็น่าจะประมาณนี้นะคะไว้ไปติดตามค่ะคลิปโสดลงให้แล้วสามเดือนส่งท้ายปีก็ลงให้แล้วนะคะแล้วก็คลิปพิเศษอย่างอื่นก็ลงให้เรียบร้อยแล้วไปติดตามกันได้แล้วเดี๋ยวก็กำลังจะมีทยอยลงคลิปอีกก็ไปติดตามกันนะคะขอบคุณมากๆ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ผู้ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะไม่ว่าท่านจะเข้ามาในคอมเมนต์นะคะหรืออุปถัมภ์ช่องก็ขอขอบคุณด้วยใจมากๆเช่นกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ